สวัสดีค่ะ คุณครูฤทัศน์อิสระสู้ค่ะ วันนี้พบกันนะคะกับวิชา Grammar ค่ะ ของนักเรียนชั้นเกรด ห้า นะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง past continuous ที่ใช้คู่กับ past simple สงสัยไหมคะ ปกติแล้วเราก็จะใช้ past simple เดี่ยวๆ กับหรือว่า past continuous เดี่ยวๆ ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ เขากำหนดมาให้ว่าใช้ past continuous คู่กับ past simple เดี๋ยวก็มาเรียนดูนะคะว่าทำไมถึงมาใช้คู่กันแล้วก็ใช้ยังไงนะคะ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทวนโครงสร้างประโยคของแต่ละ tense ก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วย past simple นะคะ past simple ค่ะ โครงสร้างประโยคประกอบไปด้วยอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ ค่ะ มาดูกันเลย ค่ะ โครงสร้างประโยคก็ประกอบไปด้วย subject นะคะ ประธานของประโยคแล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ สอง มี tense เดียวเท่านั้นนะคะที่ใช้ verb ช่องที่สองนะคะ ก็คือ past simple นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีต และก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ past continuous จำได้ไหมคะ โครงสร้างประโยคประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่ะ มาดูกันค่ะ past continuous นะคะ โครงสร้างประโยคประกอบไปด้วย subject ค่ะ นะคะ ประกอบไปด้วย subject นะคะ ตามด้วย was หรือ were อ่า ตามด้วย was หรือ were แล้วก็ตามด้วย verb ที่เติม ing เน้นเลยค่ะ เติม ing นะคะ was หรือ were เด็กๆจะใช้ จะได้ จะรู้ได้ยังไงคะ ว่าใช้ตอนไหน ก็ต้องไปดูที่ไหนคะ ก็แอบไปดูที่ประธานสักนิดนึง ถ้าประธานเป็น you we they ใช้ were ค่ะ แต่ถ้าประธานเป็น I he she it ใช้ was ค่ะ อ่า พอจะจำกันได้ใช่ไหมคะ คราวนี้เราไปดูว่าใช้ยังไง ใช้ตอนไหนแล้วใช้ทำไมนะคะ มาดูกันค่ะ past continuous ใช้คู่กับ past simple ใช้ตอนไหนล่ะคะ อ่า มาดูนะคะ เพราะว่าเขากำหนดมาให้ว่าถ้าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อน หรือเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ ให้ใช้ past continuous เพราะว่า past continuous เนี่ยนะคะ เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในอดีตเลยนะคะ แล้วก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่ถึงในปัจจุบันเห็นไหมคะ ลูกศรมันไม่ถึงใช่ไหมคะ เป็นเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ในอดีตนะคะ ต่อไปค่ะ เขากำหนดให้ past simple นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่สอง หรือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามมา หรือเป็นเหตุการณ์ที่แทรกขึ้นมา เห็นไหมคะ เป็นเหตุการณ์ที่แทรกขึ้นมานะคะ มาขัดจังหวะในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นะคะ งงไหมคะ ถ้างงไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกัน อ่ะ ดูจากรูปภาพนะคะ ดูจากรูปภาพค่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่คะ อ่า เขากำลังรับประทานอาหารอยู่เลยนะคะกำลังหม่ำๆกันอยู่เลยนะคะ แต่ทำไมคะ มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เด็กๆว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนคะ อ่า ทานอาหารเกิดขึ้นก่อนเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งใช่ไหมคะ ส่วนถ้าอ่าโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่สองนะคะอ่ะลองมาดูตัวอย่างประโยคกัน อ่า มาแล้วค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ While he was having dinner, the telephone rang. While he was having dinner, the telephone rang. เห็นไหมคะ เขากำลังรับประทานอาหารค่ำอยู่ อ่า เขากำลังรับประทานอาหารค่ำอยู่ เห็นไหมคะ แล้วก็ใช้ past continuous โทรศัพท์มันก็ดังขึ้นมา อ่า คำว่า rang เป็น verb ช่องที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์ในอดีตใช้ past simple อ่า ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ใช้ประโยคนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็เขียนได้อีกแบบหนึ่งนะคะ เป็น he was having dinner when the telephone rang. He was having dinner when the telephone rang เห็นไหมคะ รูปประโยคเหมือนกันเป๊ะเลย แต่อะไรไม่เหมือนกันคะ อ่า ก็สังเกตที่ตัวสีแดง อ่า สังเกตที่ตัวสีแดงนะคะ อ่า ตัวสีแดงมีคำว่า while W H I L E while แปลว่าในขณะที่นะคะ คำว่า while เนี่ยนะคะ เราจะใช้กับ past continuous แปลว่าในขณะที่เขากำลังรับประทานอาหารค่ำโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เห็นไหมคะ ส่วนถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้คำว่า while เราก็จะมาใช้คำว่า when นะคะ และก็ตามหลังด้วย past simple นะคะ เขากำลังรับประทานอาหารค่ำอยู่ ตอนที่โทรศัพท์ดังขึ้น เอาละค่ะ น่าจะเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะ Kru Lee มีทิปเล็กๆนะคะ ให้เด็กๆจำได้ง่ายขึ้น มาดูกันค่ะ อ่านะคะ นอกจากมีคำว่า while แล้วนะคะ ก็ยังมีคำว่า after ได้ด้วยนะคะ แปลว่าหลังจาก อ่า หลังจากแล้วก็ตามด้วย past continuous นะคะ แล้วก็ใช้ when นะคะ ตามด้วย past simple เอาละค่ะ ต้องปรบมือไปพร้อมกันด้วยนะคะ จะได้จำได้ สักห้ารอบก็น่าจะจำได้นะคะ ให้ท่องแบบนี้ค่ะ While past con when past sim while past con when past sim อ่ะเด็กๆพูดค่ะอีกสามรอบค่ะ While past con When past sim อีกรอบนึงค่ะ while past con when past sim สุดท้ายค่ะ while past con when past sim อ่านะคะ แต่เขาจะไม่ใช้พร้อมกันนะคะ ถ้ามี while แล้วก็จะไม่ใช้คำว่า when นะคะอ่าลองมาดูตัวอย่างประโยค While I was reading a book, I heard a strange noise นะคะ ในขณะที่ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่นั้น ฉันได้ยินเสียงแปลกๆนะคะ หรืออีกตัวอย่างประโยคหนึ่งนะคะ เป็น When I heard a strange noise, I was reading a book ตอนที่ฉันได้ยินเสียงแปลกๆนั้นนะ ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ เห็นไหมคะ สามารถสลับตำแหน่งของประโยคได้ด้วย แต่การใช้ while และ when ก็ยังคงต้องตามด้วยสิ่งที่เขากำหนดมา ก็คือ while ตามด้วย past continuous when ตามด้วย past simple เด็กๆพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆกลับไปดูที่ต้นวิดีโอใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะคำสั่งบอกว่า put the verbs into the correct tense แล้วก็ในวงเล็บบอกว่า past simple or past continuous งั้นแสดงว่าเด็กๆจะต้องพิจารณาดูว่า A ในประโยคนี้เราควรที่จะใช้ past simple หรือ past continuous คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะ ว่าให้สังเกตคำว่าอะไร แต่ถ้ายังจำไม่ได้ ย้อนกลับไปดูในต้นวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ